ก็เพิ่งเคยเจอนะครับเวทีอย่างนี้มีคู่บ่าวสาว มีคู่ที่ขึ้นมาแต่งงานบ้างก็ดีเนาะประเทศไทยเราในขณะที่ หุบทิ้งบ้านมาเชียร์คู่บ่าวสาว แล้วก็ถึง วันพึงปรารถนา ให้ท้องฟ้า ภูผาเป็นพยานวันแห่งดอกไม้ แย้มตระการ ผู้ช่อเบ่งบานเชื่อมประสานใจ ขอให้เธอ และเธอจงก้าวไป อย่าหวั่นไหว เติมเชื้อไฟให้กันเสมอ อุปสรรค บนทางหากพบเจอ จะทดสอบเธอ เธอเลอหรือเปล่า ไป เธอไป ไปเถิดคนหนุ่มสาวเส้นทางสีขาวทอดยาวให้ค้นหา ตราบนานเท่านานมุ่งไป ไม่ลอยลา ไฟแห่งศรัทธา จะพาเธอกล้าฝ่าฟัน ต่อไปนี้ ให้มีกันและกัน ร่วมสร้างฝันสร้างคืนวัน ให้มั่นคง จับมือไว้ ไม่ให้ใครล้มลง กอดคอมุ่งตรง ประคองกันถึงธงชัย ไป เถิดไป ไปเถิดคนหนุ่มสาว เส้นทางสีขาวทอดยาวให้ค้นหา ตราบนานเท่านานมุ่งไป ไม่ลอยลา ไฟแห่งศรัทธา จะพาเธอกล้าฝ่าฟัน ต่อไปนี้ ให้มี กันและกัน ร่วมสานฝันสร้างคืนวัน ให้มั่นคง จับมือไว้ ไม่ให้ใครล้มลง กอดคอมุ่งตรง ประคองกันถือธงชัย จับมือไว้ ไม่ให้ใครล้มลง กอดคอมุ่งตรง ประคองกันถือธง ชัย ร้องให้คู่บ่าวสาวเขาไม่ได้ร้องให้พวกท่านหรอก ต่อไปนี้ให้มีกันและกันร่วมสานฝันนะครับ แหมตบมือกันใหญ่ได้ร้องเองมั้ง พอจบลงท้ายถือธงชัยแล้วเฮ้ยเราถือธงนี่หว่า <laughs> มันน่าจะเป็นเรา <laughs> เพลงประจำนะเด็ด มันสุดยอด มันสุดยอด สุดยอดมันสุดยอดมันสุดยอด มันสุดยอด มันสุดยอด มันสุดยอดเลยจริงๆนะพี่น้อง มาเรียกร้องความยุติธรรม ใช้นกหวีดเป่ากรีดเสียงนำไปกระหน่ำรัฐบาลฟูกาลี กาลีกาลีกาลี ทำความเข้าใจหน่อยครับไม่ได้พูดหยาบนะครับพอดีมันไปตามเสียงดนตรีกาลีกาลีกาลีมันเป็นเสียงผันตามเสียงดนตรีไม่ว่ากาลีนะครับมันเป็นกาลีนั่นแหละฮะ มันสุดยอดเลยจริงๆนะพี่น้องมาเรียกร้องความยุติธรรม ใช้นกหวีดเป่ากรีดเสียงนำไปกระหน่ำรัฐบาลปุกาลี กาลีกาลีกาลี มันสุดยอดเลยจริงๆประเทศไทย ที่หลอมรวมหัวใจสามัคคี มาเพื่อสร้างชาติไทยให้ได้มี สิทธิเสรีเสรีชน เสรีชน มันสุดยอด มันสุดยอด เสรีชนเสรีชน มันสุดยอดมันสุดยอดสุดยอดเสรีชน รอบแรกซ้อมรอบนี้เอาจริงนะครับ ใช้เวทีนี้เป็นเวทีซ้อมดนตรี มันสุดยอดเลยจริงๆนะพี่น้องเรียกร้องความยุติธรรม ใช้นกหวีดเป่ากรีดเสียงนำไปกระหน่ำรัฐบาลปุการี กาลีกาลี ไม่ค่อยดีนะใหม่ใหม่ ไปกระหน่ำรัฐบาลปุกาลี ผมไม่ได้ร้องนะ มันสุดยอดเลยจริงๆประเทศไทย ที่ล้อมรวมหัวใจสามัคคี มาเพื่อสร้างชาติไทยให้ได้มี สิทธิเสรีเสรีชน เสรีชน มันสุด มันสุดยอดสุดยอดเสรีชนเสรีชน มันสุดยอดสุดยอดสุดยอดเสรีชนเอาเสรีชน มันสุดยอด มันสุดยอดสุดยอดเสรีชน เอาเสรีชน มันสุดยอด มันสุดยอดสุดยอดเสรีชนเอาเสรีชน มันสุดยอดมันสุดยอดสุดยอดเสรีชนเสรีชน มันสุดยอดสุดยอดสุดยอดเสรีชน มันสุดยอด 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 มันสุดยอดสุดยอด เสรี ช่วยกันนะ ช่วยกันร้องนะ ประเทศไทยไม่ค่อยรู้ว่า ประเทศไทยคนใน ราชการ บางส่วนนะไม่ใช่ทั้งหมด คนในรัฐบาล คอร์รัปชันกัน คนไทยรู้เพียงนิดเดียว แต่ต่างประเทศเขารู้เขาจัดอันดับให้ ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย มันเกือบจะอันดับหนึ่งแล้วนี่เนี่ย ดีใจกันมากเลยนะประเทศไทย ติดคอร์รัปชัน ใกล้ๆจะอันดับหนึ่ง อันดับที่หนึ่งมันอยู่ไม่ไกลที่ประเทศไทยติดคอร์รัปชัน อันดับที่หนึ่งละมันอยู่ไม่ไกลที่ประเทศไทยติดคอร์รัปชัน ทั่วโลกเขานั้นรู้กันแต่คนไทยนั้นรู้เพียงนิดเดียว เราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ทั้งที่รู้ว่าหวาดเสียว ประเทศชาติขาดความกลมเกลียวลืมแลเลี้ยวกันไปหรือเปล่า รวมพล คนไทย อันไร้คอร์รัปชันรวมพลคนสร้างสรรค์คอร์รัปไม่เอาไม่เอา รวมพล คนไทยอันไร้คอร์รัปชัน รวมพลคนสร้างสรรค์คอร์รัปชันไม่เอาไม่เอา รวมพล คนไทย อันไร้คอร์รัปชัน รวมพลคนสร้างสรรค์คอร์รัปชันละไม่เอาไม่เอา อันดับที่หนึ่งละมันอยู่ไม่ไกลที่ประเทศไทยติดคอร์รัปชัน ทั่วโลกเขานั้นรู้กันแต่คนไทยนั้นรู้เพียงนิดเดียว เราจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ทั้งที่รู้ว่าหวาดเสียว ประเทศชาติขาดความกลมเกลียวลืมแลเลี้ยวกันไปหรือเปล่า รวมพล คนไทยอันไร้คอร์รัปชันรวมพลคนสร้างสรรค์คอร์รัปชันไม่เอาไม่เอา รวมพล คนไท ย อันไร้คอรับ รวมพลคนสร้างสรรค์คอรับชันไม่เอาไม่เอา รวมพล รวมพล อันไร้คอ รวมพล อยู่ข้างหน้าก็เปล่าจำไม่ค่อยได้เนี่ย เดี๋ยวจำไปอยู่ข้างหลังเลย รวมพล คน อะไรคอรับ รวมพลคนสร้างสรรค์คอรับชัน ดังกว่านี้นะดังกว่านี้นะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เขามาเดินบอกว่าเหลืออีก3 นาทีจะเคารพธงชาติเราต้องเอาเพลงนี้ให้จบใน3 นาทีด้วย รวมพล อะไร รวมพลคนสร้างสรรค์คอรับชัน รวมพล คนไทย อะไร รวมพลคนสร้างสรรค์คอรับชันไม่เอาไม่เอา อันนี้จะได้2 นาทีนะ เชิญพี่ปองเชิญพี่ปอง